ต่อไปอีก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น part 6เขาโพสต์เรื่องร้องเรียน ชายคนหนึ่ง ระบุว่าถูกอุ้มไปทำร้ายจนอาการสาหัสด้วยวิธีการโหดร้าย เอามีดกรีดแล้วเอาเกลือทา
แล้วก็มีภาพของผู้ชายคนเจ็บเนี่ยค่ะนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลนะคะขาขวาหักถูกดามแล้วก็มีผ้าพันเอาไว้นิ้วมือซ้ายหักถูกใส่เหล็กดามไว้นอกจากนี้ก็มีแผลที่แขนที่ขาแล้วก็นิ้วเท้าด้วยโดยบอกว่าสวัสดีค่ะมีเรื่องขอความช่วยเหลือนะคะเคสนี้โดนอุ้มไปทำร้ายต่อหน้าลูกคุณพ่ออาการสาหัสครอบครัวยากจนคนที่ทำเป็นอดีตนายสิบมันโหดร้ายมากเหตุเกิดที่อำเภอเมียวดีที่จังหวัดร้อยเอ็ดแจ้งความเรียบร้อยแต่ยังจับคนก่อเหตุไม่ได้สะเทือนใจตรงที่ให้ลูกนั่งดูพ่อที่ถูกทำร้ายมันเกินมนุษย์ แล้วเป็นเคสตัวอย่างที่ไม่มีใครรับได้กับการทรมานการทารุณที่สาหัสขาหักนิ้วหักมีดกรีดเกลือทาขอให้หายเร็วๆ
นี่ฮะท่านผู้ชม ตำรวจลงพื้นที่สอบปากคำผู้เสียหายที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน เอาภาพผู้ก่อเหตุมาให้ชี้ตัว ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตทหารเก่า ปัจจุบันทำงานเป็นการ์ดอยู่ในกรุงเทพ ต้องถามชนวนเหตุที่ไม่พอใจ อ้างว่าที่ถูกพ่อที่พ่อถูกผู้เสียหาย ชกต่อย ทราบข้อมูลว่าพ่อผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นญาติกัน
ก่อนหน้านี้ก็ตั้งวงกินเหล้าด้วยกันแล้วก็ชกต่อยกันก่อนที่พ่อคนก่อเหตุจะโทรหาลูกชายนะคะบอกว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ลูกมาจากกรุงเทพพร้อมพวก3 คน
แล้วก็พาพวกไปรุมทำร้ายทั้งล็อกคอชกต่อยเอาไม้หน้าสามตีเอามีดกรีดตามตัวเอาเกลือทาที่แผลแล้วก็อุ้มคนเจ็บลงน้ำด้วย
พูดง่ายๆก็คือพ่อทะเลาะ
ค่ะ
ชวนโทรไปตามลูกมา
ลูกชวนเพื่อนมา
ลูกเป็นกาดอยู่ในกรุงเทพชวนเพื่อนมา3 คนมากระทืบคนที่มีปัญหากับพ่อล็อกคอชกต่อยเอาไม้หน้าสามฟาดเอามีดกรีดตามตัวเอาเกลือทาแผล อุ้มผู้บาดเจ็บลงน้ำอีก ลูกชายผู้บาดเจ็บบอกว่ายังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่พ่อทะเลาะกับเพื่อนในวงเล่าเมื่อ 29 กรกฎาคม แล้ววันต่อมาลูกของคู่กรณีก็มาแก้แค้นพาพวกมา 3 คนให้พวกล็อกตัวพ่อแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายใช้ไม้หน้าสามด้ามเสียมฟาดที่ขา 30-40 นาทีอะค่ะ
โอ้
หลังจากนั้นลากพ่อออกมานะคะแล้วยังเอามีดไปกรีดที่ขา
ลึกขนาดไหน
ถึงกระดูกเลยค่ะแล้วก็ใช้เกลือโรยที่แผล
ยังไม่จบ
ไปเอาฟืนที่ติดไฟอยู่ค่ะมาจี้ซ้ำที่แผลของพ่อด้วย
แล้ว
จับพ่อโยนลงน้ำแล้วก็ทำลายหลักฐานนะคะโยนสิ่งของที่ใช้ทำลายร่างกายพ่อลงน้ำไปด้วย
เขาเจ้าก็ล็อกคอผมเขาเจ้าก็ ซ้อมเลยครับ ไม้หน้าสามสิฟาด ใส่สันคอพ่อผม สิฟาดใส่หน้าอกพ่อผมเลยเอาขาทั้งสองข้างมารับไว้ครับลากพ่อผมไปข้างหน้าเถียงเอาด้ามเสียมมาฟาดขาซ้ำอีกแล้วก็เอามีด กรีดเป็นขา ข้างขวาครับถึงกระดูกเลยครับเอาเกลือโรยใส่แล้วก็เอาฟืน ติดไฟอยู่เอามาจี้จี้จี้พ่อผมแล้วก็สั่งพ่อผมลงน้ำให้พ่อผมล้างตัวออกเขาก็ทำลายหลักฐานถิ่มพวกอาวุธลงน้ำเบิดเลยครับ
โอ้ท่านผู้ชม นี่มันยุคไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
พ่อทะเลาะกัน
ค่ะ
ผู้ใหญ่ทะเลาะกัน
โทรตาม อืม
โทรศัพท์มาฟ้องลูกที่เป็นการในกรุงเทพพาพวกไปกระทืบและทำขนาดนี้
อืม
มีเอาเกลือทาด้วย
ใช่
อะไรกันเนี่ย
แล้วก็ให้ลูกนั่งดูพ่อถูกทำร้ายด้วยอะค่ะ
โอ้ ไม่น่า